การดำรงชีวิตของชาวบ้านลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลาได้มีความผูกพันกับอาชีพประมงมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน โดยเฉพาะการจับปลาด้วยอวนนั้น เป็นวิถีชีวิตหนึ่งของชาวประมงลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลา โดยอวนที่ชาวประมงใช้นั้นทำมาจากด้ายดิบ แต่เมื่อนำไปใช้งานแล้วหลายครั้ง ด้ายจะพองตัวจมน้ำและขาดได้ง่ายขึ้น ชาวบ้านจึงได้คิดค้นวิธีทำให้ด้ายมีความคงทนแข็งแรง โดยการนำไข่ขาวของไข่เป็ด มาย้อมอวนทำให้อวนมีความแข็งแรง และช่วยยืดอายุการใช้งานได้มากขึ้น การนำเฉพาะไข่ขาวมาย้อมอวนทำให้เหลือไข่แดงจำนวนมาก ชาวบ้านจึงได้นำภูมิปัญญาของการถนอมอาหาร มายืดอายุไข่แดงจนกลายเป็นไข่ครอบ ไข่ครอบ อันเป็นการถนอมอาหารอย่างหนึ่ง โดยเฉพาะครอบครัวของชาวประมงพื้นบ้าน แถบริมทะเลสาบสงขลา จะทำกินและทำขาย เป็นอาชีพกันในหลายครอบครัว
คือคนแต่ละคนคนโบราณแต่ละก็คือก็ทำมาก่อนแล้วใช่ไหม ก็ทำมาก่อนแล้วแค่ก็แต่ว่าก็ไม่ได้เปิดตลาดแบบของเราแต่แม่ก็ทำแบบกินในครัวเรือน
ค่ะ
ตั้งแต่เรามาแตกสาขาเปิดขายเปิดตลาด
คนแต่แลกันคนแต่แลกันที่เขาทำไข่คอมันที่ว่าได้เกิดดังว่าเป็นไข่คอมัน
ทำกิน
ค่ะ
คนแต่แลกันเขาว่าเอาไข่ขอบ
เคยเข้า
เขาไข่เขาเกิดจากกัน
ก็เมื่อก้าไปอยู่ไหมอยู่บนอยู่นูเนี่ยก็ทำสิ่งอัน
เขาพาเขาพายอมแอ
อ๋อค่ะ
นู้น
ครับคนแต่แรกเขาจะเอาไข่ข้าวไปยอมแอซึ่งเลยมันกลายเป็นไข่ขอบ
อืม
ไข่ขอบแต่มันเป็นไข่มอก
ไอ้กบต้องมีครูวันนี้นะมีต้องมีฝ้าโคบนะแต่ก่อนนะ
มันต้องมีคว้าขอบคนจะไม่แต่แรกมันจะมีคว้าขอบอยู่กันเพราะว่าเขาทำแต่ปั๊บซึ่งเขาจะเอานำเมืองข้าวนั้นพายอมแอ
อ๋อค่ะ อ๋ออะไรจ้ะ ค่ะ
อยู่ไหม
ซึ่งไข่แดงมันเขาจะพาไปทำเป็นไข่ขอบ
อ๋อ ค่ะ
ซึ่งก็เอาคว้าขอบซึ่งก็พาไปมก
อ๋ออะไรก็
อันคือเขาคนแต่เล็กแต่เล็กมันเป็นไข่มก
อ๋อความเป็นมาอะไร
มันไม่ใช่ไข่ขอบ
ค่ะความเป็นมาตาม
ครับเป็นมากนะซึ่งบอกมาผมมาทำไมเนี่ยยุ่นมันต้องนึ่งเพราะมันมา มันมากามันต้องนึ่งมันมอกไม่ได้
ค่ะ
แต่คนแต่เล็กมันมอกแต่เล็กหรือว่าไปตั้งในหม้อข้าวคนแต่เล็กมันจะตั้งหม้อข้าวผมมันทำประมาณสัก3 หน่วย3 หน่วยมัน6 หน่วยมันก็ได้ 3 หน่วย
กินในครัวเรือนเลยนะนะ
ในครัวเรือนก็เล่นในครัวเรือน
ซึ่งก็ได้หม้อข้าวแล้วคนพาไปมอกแต่มันจะมีคว้าขอบอยู่กัน
อ๋อ ค่ะ
ซึ่งจะไม่ได้อยู่นี่คว้าขอบไม่มีแล้วพอเวลาคนเสือมันจะเปิดทุกทีมันไม่รู้ว่าอะไรแต่อยู่กลายเป็นว่าเปิดร้อนไปเลยเอาตุ้มมาเทคไซ
ค่ะ อ่าความเดือดร้อน
อันนั้นตอนตะปูนมันเต็มหน้าใครขอไป
อ๋อ
มาจากโมจาเล่เนี่ยเขาต่อแด้เนี่ย
อ๋อ
โมจาเล่เนี่ยพอเขาทำพอคนอื่นทำไม่ได้
ค่ะ
พอเขาไม่ได้เอาเมือกในไปเขาไม่ได้เอาเมือกในไปยอมแม่
มันรู้เรื่อง
อ๋อ
โม่บอกนี่จะทำไม่ได้ เพราะว่าโม่เล่มันจะรู้เลยว่า
อ๋อ
นำเมือกไข่ข้าวเนี่ยไปยอมแม่แค่ทำไมให้มันแกง
เดี๋ยวแม่บอกว่านึ่งมันอ้อมไหม
ซึ่งไข่แดงมาทำไข่ขอบ
อ้อมถึง ก็ใจไก่ในแหนอันไหนถึงไก่ออกมาอ้อมหมดเลยนี่
อันนะ
อ้อมหมดเลยนี่
ถึงงั้นมันมากลายเป็นว่าไข่ก็เรียกไข่ขอบ
แต่ว่าทำเหมือนตลาดใกล้นี่เราคนเล็ก
ครับ
เปิดตลาดใกล้ทำไก่กินไก่กบใกล้นี่เราคนเล็กเลยกูพูดนี่
มาแต่นั้นคนแต่เล็ก คนแต่เล็กไม่มีทำว่า
ส่วนนึงก็ทำไม่จริงก็ทำไม่จริงก็เลิกก็แยกก็เลิก
คนแต่เล็กคนแต่เล็กทำว่าอีทำกินเองนี่อีทำกินทำอะไรนี่มันไม่ทำ
แต่เราจะมาจีบ เราจะมาจีบ
มันไม่ทำเพราะมันไม่มีประโยชน์ บอกว่าเลือดถอดกระดาษได้ก็ได้แต่ว่าในเมื่อก่อนนี่ว่า เขาพายอมแม่ก็มีประโยชน์
อืม
เขาพายอมแม่ก่อนกันเลย ซึ่งแต่อยู่นี่เมืองนี่ยอมแม่ไม่ได้เลย เพราะว่าทำหมากต้องส่งโรงงาน มันจากไก่กรอบดีนี่ซึ่งบอกมาตอนหลังโมเราทำจะไม่แต่แรงมาทำเรียนเนี่ยไก่กรอบมัน จ่ายกว่าขอบ
ทำกันเป็นพันๆลูกอยู่
อืม
เรียนอีมาก็แต่นี่มาก็เสียแล้ว
วันมันเป็นพันน้อยทำเรียนเนี่ยอยู่ราชการซอยหก
ปั้น
ซึ่งมันถึงทำได้ปั๊บถึงเอากว้านขอบจีบเปลือกขอบ
ก็
ค่ะ
พอขอบถึงเวลาคนมาซื้อคนไม่รู้จักว่าไข่ก็ไข่ไร
อืม
โลว่าไข่ขอบตัวไม่รู้ว่าไข่ไรพอมันขอบว่าถึงตอนหลังเลยกลายเป็นเปิดโลน อันวิธีการทำมันคือการแลกกันคือเอากระทบมาล้างน้ำเอาล้างเอาเปลือกมัน ล้างอ่อนล้างเอาเวลซึ่งเอาเจอก็เลยเอาเปลือกมันก็เลยเอามาถึงล้างก็เลยถึงเอามาตอก เอามาตอกเอาไข่แดงออก เอาไข่แดงออกวิธีการทำอันคือวิธีการทำเอาไข่แดงออกมาใส่เทไว้ มาใส่ครับโคมเลยเนี่ยใส่โคมไปพอใส่โคมได้เลยถึงนี้ เสร็จแล้วเราไข่แดงกับไข่ขาวแยกออก
อืม
ไข่แดงไข่แดงไข่ขาวแยกออก
อะไร
ซึ่งเปลือกกันขีบกับกันใส่ให้ของผม
รอไปเป็นเปลือกเลยนะ
แต่งเปลือกกันใส่ของผมซึ่งเลยเสร็จแล้วเอาไข่แดงกับไข่ขาวแยกออก
อ๋อ
เอาไข่ขาวแยกออกเลยพอแยกออกเลยปั๊บ เอาไข่แดงกันตีว่าแยกออกกันกับไข่ขาวไปใส่ในน้ำ
ค่ะ อืม
เสร็จแล้วใส่ในน้ำไปซึ่งแล้วเอาไข่แดงจากในน้ำมันเนี่ยเอามาเจอเลยเอามาใส่ในเปลือก ซ่องลูกลงลูกเดียว
อืม
นั่นคือวิธีการทำ
วิธีการตั้ง
อันคือเอาไข่แดงซ่องลูกมาใส่ในเปลือกเดียวกลายเป็นซ่องในกลายเป็นซ่องในในไข่คอพอเสร็จจากนั้นเลยครับเอาเกลือหยอด
เกลือ
เอาเกลือหยอด
คุณบอกใช้ในอันเนี่ยนะใช้ในกล่อง
เอาเกลือหยอดที่ข้างบนไข่เลยหยอดเลย
ค่ะ
อันคือเด็ดวิธี
อืม
อันนั้นเอาหยอดแล้ว
เอาเซ็ต
ซึ่ง แล้วพอหยอดเสร็จแล้วซึ่งเก็บเอาไปวายตรงนู้นเอาไปวายยกวายประมาณ6 ชั่วโมง7 ชั่วโมง แล้วก็พักไปนึ่ง
ค่ะ
ไข่ครอบจึงเป็นเรื่องหนึ่งของภูมิปัญญาท้องถิ่นของรอบลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลาที่น่าสนใจศึกษาเรียนรู้และสืบทอดในเรื่องของวัฒนธรรมด้านอาหารของชุมชนและความชาญฉลาดของผู้คน โดยเฉพาะวิถีอยู่วิถีกินที่ใช้ภูมิปัญญาในการแก้ปัญหาและการจัดการทรัพยากรธรรมชาติเพื่อการดำรงชีพของชาวประมงลุ่มทะเลสาบสงขลา